เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอรรถกร ศิริลัทธยากร ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการ ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และ ภาคเอกชนนะคะ รวมทั้ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ กรุงเทพมหานครรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะคะ ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กรุณาเลือก เอาลานคนเมืองแห่งนี้มาเป็นสถานที่จัดงาน เกษตรพากินพาเที่ยวแอดลานคนเมือง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน ในครั้งนี้ ต้องขออนุญาตเรียนนะคะ ลานนี้ ชื่อก็ปรากฏชัดว่าเป็นลานคนเมือง เป็นลานที่ผู้คนจะสามารถมาพบปะและทำกิจกรรม มีกิจกรรมสำคัญสำคัญหลายอย่างที่มาใช้ที่นี่เพื่อแสดงถึง เจตนารมณ์และความมุ่งมั่น และรวมถึงการจัดให้มี การรักษาศิลปวัฒนธรรม ถ้าวันนี้ ฝนหายตก ข้างหลังคือวัดสุทัศน์และเสาชิงช้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมือง การจัดให้มีกิจกรรมเกษตรพากินพาเที่ยวแอดลานคนเมืองแห่งนี้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญค่ะ ว่าเกษตร ที่ท่านรัฐมนตรีปักธงไว้นะคะ เมื่อกี้คุยกับท่านปลัด การที่จะเพิ่ม productivity การที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นถึง สาม เท่า ถ้ากทมจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เป้าหมายของท่านเป็นจริง เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ พวกเรารู้สึกยินดีนะคะ และก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบเรียนค่ะ กรุงเทพนี้มีพื้นที่ถึง ยี่สิบ เขตนะคะ ที่ยังทำการเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นเรายังได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากเกษตรของกรุงเทพมหานครในการประสานดำเนินการอีกด้วย ซึ่งต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี่ด้วย ในโอกาสนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าการจัดงานเกษตรพากินพาเที่ยวแอดลานคนเมืองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในครั้งนี้ จะราบรื่นประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ ท่านแพทย์หญิงวันทนีย์ วัฒนะ